キリト、私に力を貸してね。負けるものですか。あいつ以外の何者にもやられたりしないんだから。人暴れしてやるわ。
ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Sky Archer Studio นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 8 สิงหาคมนะ ก็เป็นวันที่มีตู้ใหม่เข้ามาตอน 4 ทุ่มครึ่งที่เพิ่งจะผ่านมานี่เองนะ ก็จะเป็นตู้สำหรับที่ใคร แล้วก็สำหรับผมเนี่ย รอนานนานนะ กว่าจะมีตัวใหม่เข้ามานะ ก็อย่าง waifu ของผมเองนะ ก็คือชินอนนั่นเองนะครับผมเย่ จะเป็นชินอนธาตุแสงสายชาร์จนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะมี skill Enchant Mode ที่ อิงตามอนิเมะเลยเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะ ว่า skill ของน้องเขาเนี่ยอธิบายว่าไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามารีวิวการกดตู้กันเนาะ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาดูกันใน Enchant Mode นะครับ Enchant Mode ของน้องชินอนตัวใหม่นี่โซลุตตัวนี้นะครับ เป็นธาตุแสงแล้วก็จะสวิตช์ก็คือการเปลี่ยนนะจากธนูให้กลายเป็นเฮกาทูนะก็คือปืน sniper ของเธอนั่นเองนะ นี่สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนการโจมตีปกติจากใช้ธนูยิงกลายเป็นปืนยิงด้วยนะ ถือว่าว้าวมากๆเลยเพราะว่าอิงตามเมะเป๊ะๆเลยนะครับ และส่วนตัวผมเองก็ชอบมากๆเลย <laughs> โอเค เราก็นอกลู่นอกทางกันมาสักพักแล้วมา เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ พี่แอดมินใจดีนะที่ได้ทำการแปล skill มาเมื่อ โอ้โหตั้งแต่บ่ายๆแล้วนะ เพราะว่าข้อมูลก็เพิ่งหลุดมานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับพี่แอดมินด้วยนะครับ ที่ช่วยแปล skill มานะครับ อ่ะเรามาดู status แล้วก็ skill ของเธอกันนะ status เนี่ย เลือดของเธอเนี่ยตั้งต้นถือว่าสูงอยู่นะ อยู่ที่ 6,001 นะครับ 6,180 แล้วก็ ATK เนี่ยธรรมดาในกายภาพล่อไป 2,200 เลยนะ แล้วก็ Magic Attack ก็ยังมีแถมๆนะ 1,900 นิดๆนะ เกือบ 2,000 แล้วก็มี speed แถมก็ใช่ว่าจะน้อยนะ 310 แต่ปลด art 100 ผมก็ไม่รู้ว่า speed จะสูงสุดหรือตอนนี้แซงเชต้าไฟหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันเลยนะฮะ skill charge ของเขานั่นคือskill Connect Charge Shot C+ นะครับ เป็นการใช้ โจมตีประเภทแทงระดับปานกลางธรรมดานะ แก่เป้าหมายเดี่ยว แล้วก็จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุแสงนานถึง 3 turn นะ skill นี้น่าสนใจนะ เพราะว่าเราสามารถเอาชินอนตัวใหม่เนี้ยเข้าไปอยู่ทีมที่มีธาตุแสงล้วน แล้วก็มีโรนิเอแสง แล้วก็เจ๊นมได้นะ 3 คนนี้เนี่ยจะเอื้ออำนวยให้กับเจ๊นมนะ คือเจ๊นมจะตีแรงมากๆ เบรกเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วย ถ้าเกิดว่ามีการสร้างความเสียหายต่อเนื่องประเภทธาตุแสงอยู่นะครับ ต่อมาเป็นHelios Arrow A หรือเปล่าผมอ่านชื่อข้างหน้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เป็นการโจมตีประเภทแทงนะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างรุนแรงเลย ใส่เป้าหมายเดี่ยวเหมือนกันครับ ทำความเสียหายได้มากขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นติด มีการ รับ damage ต่อเนื่อง ก็คือเราใช้ skill charge เนี่ย แล้วก็ใช้ Assault ต่อได้ทำให้ skill ของ Assault เนี่ยแรงขึ้น ต่อมาเป็นไฮไลท์ของตัวละครนี้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับตัวละครใหม่ๆนะ Enchant Mode ของโซลุสนะ เป็นการโจมตีเนี่ย จากธนูให้กลายเป็น เฮกาทูหรือปืน sniper นั่นเองนะ ส่วน skill charge skill break ก็จะได้ค่าชาร์จค่าเบรกที่ทำได้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเลยนะ แล้วก็ความเสียหายก็จะขึ้นเป็น 1.5 เท่านะ แต่ก็ต้องแลกกับการที่ กิน MP มากขึ้นเท่าตัวเป็นเวลานานถึง 2 turn นะครับ ส่วน Incarnate Charge เนี่ยที่เราสามารถทำได้ก็จะเพิ่มเป็น 1.3 เท่านาน 1 turn นะ ต่อมาก็ จะเป็น Incarnate Skill นะ Bullet of Halation เป็นการโจมตีแบบเอาปืน sniper ยิงใส่เป้าหมายเดี่ยวนะ แล้วก็จะทำความเสียหายได้มากขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นกำลังติดสถานะรับความเสียหายอย่างต่อเนื่องอยู่ ไม่ว่าจะเป็นธาตุใดๆก็ตามนะ ก็จะทำให้ skill Incarnate เนี่ยแรงขึ้นนะ ก็ถือว่า ของมันต้องมีนะ ใครที่อวยน้องน่อนเนี่ย ก็ควรจะสะสมไว้นะ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ตัวละครที่เราเอาไว้ต่อกรกับตัวละครธาตุมืดอย่างอีเวนต์ล่าสุดแล้วก็อีเวนต์ถัดๆไปนะครับจำเป็นอย่างมากแล้วก็ความสวยงามอยู่ที่ แอนิเมชันของ Incarnate นะ แล้วก็ความสวยงามของลูกเล่นใน Enchant Mode นะ ที่เปลี่ยนจากธนูเป็นปืน Hekatu นะครับผม ต่อเนื่องจากนี้แล้วก็จะมี รีฟาเทอร์เรียธาตุแสงอลิสใน Warp Underworld ธาตุแสงรวมไปถึงทีเช่ด้วยนะ แล้วก็มีเจ๊นมด้วยนะ แล้วก็มีชินอน รวมไปถึงฟานาติโอ แล้วก็เป็นอาสนะสเตเชียตัวแรก แล้วก็โรนิเอตัวแรกเริ่มนะครับ อันนี้ก็คือธาตุแสงที่ถูก rate up เป็นตัวข้างตู้ขึ้นมานะ ถ้าเกิดว่าเผื่อหลุด rate ก็อาจจะเป็นตัวแสงทั้งหมดเนี้ยในหนึ่งตัวเนี้ยนะครับ มา เราก็อธิบายเกี่ยวกับ skill กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะมาถึงช่วงที่เราจะต้อง กดกาชาของเธอกันแล้วนะ ผมมีอยู่ 506 เม็ดรอบนี้เนี่ยต้องใจแข็งนะ เพราะว่าผมข้ามตู้อลิสกับอามาโยริมานะ เพื่อที่จะมากดชินอนโดยเฉพาะเลยและเธอก็มาจริงๆนะ ผมสามารถกดได้ 3 step นะ step 1 ลดราคานะ เหลือ 125 step 2 250 เพชรนะ แล้วก็ step 3 ลดราคาอีก ได้เหลือ 125 ว่าง่ายคือ ใช้ 500 นะครับ 3 step ผมก็จะยิงหมดนี่เลย ทุ่มหมดตัวเพื่อเธอคนเดียวนะ ชินอน พูดแล้วก็อย่ารีรอนะ ไปกันเลยครับ step แรก <laughs> ลุยนะ ดูนะครับว่าจะได้ไหมนะ ก็ขอให้ได้นะครับ
お待たせいたしました。
ว่าผม อวยนางมากๆเลย
何回目ご用でしょうか。
อู้ สีฟ้า
かしこまりました。
<laughs> เฮ้ยเค เอาเรื่องว่ะ
システムコー
ขออย่าหลุด rate
Generate Aerial Element。
ข อชินอนตอนเนี้ย แม่งเอ้ย ใจเต้นตุบๆเลย
First Element。
<laughs> ขอชินอน นะ ชินอน ขอชินอนนะ ขอน้องนอนเถอะ <laughs> คือไม่ได้หากันง่ายๆนะ ไอ้แท็บที่มันเป็นสีฟ้า ตั้งแต่ผมเล่นมาก็ไม่เคยมีสีม่วงเลย แต่สีม่วงก็มีนะ แต่แบบ ถ้าที่เล่นมาก็มีแค่สีฟ้ามารอบหนึ่งตอนตู้ยูจิโอชุดอัศวินบุรพาพนะ โหเหมือนจะเกลือมากเลย ถ้าเกิดไม่มีสีฟ้าช่วงนี้คือผมเกลือโคตรจะหนักอะ step เนี้ย <laughs>
システム何度も練習したもの。きっとうまくいくわ。
เป็นทีเช่ลมนะฮะ
ファーストエレメント。
<laughs> ถามว่าอยากได้ไหมก็
やあ、
<laughs> อยากได้นะครับ แต่ว่า
平和のために尽くす。そうよね、
คือเราอยากได้ชินอนมากกว่า
お父様。
<laughs>
先輩。
โอเค ได้น้องนอนมา เอ้ย หลอนละหลอน <laughs> ได้ทีเช่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นตัวธาตุลมด้วยเนาะ เอาไว้ต่อกรกับธาตุดิน โอเค step นี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว นะ เป็นทีเช่ธาตุลมเลเปียนะครับ ใน step แรก step 2ไปกันต่อเลยนะครับ มา เราก็จะไปอย่างรวดเร็วนะ เพื่อที่ได้ ไม่นานจนเกินไปนะครับ
お待たせいたしました。何回目ご利用でしょう。
ดูซิเผื่อจะ peak ไหม โอ้ไม่ peak เนี่ย สีทองแดง <laughs> ชินอน
かしこまりました。
นะ ขอชินอนสักตัวขอแค่ตัวเดียวในเกมนี้คือผมไม่หวั
システムコーGenerate
งให้มันออกซ้ำๆอ่ะ
First element。
จะเกลือไหมนะ ไม่มีบึ้มไม่มีอะไรเลยนะ บึ้มหน่อยสิ โอ้โห น่าจะเกลือหนัก โอ้โห อาจจะหนักพอสมควรนะ step นี้ แล้วเผลออาจจะมี3ดาวมาแค่ตัวเดียวด้วย นี่ <laughs> ปุ๊บปุ๊บก็มาปั๊บเลย เราก็ต้องหวังที่ step 3นะ ว่าจะมีไหมโอ้วอโลนะ วอโล 3ดาวออกมา2ตัวนะ ถ้าเกลือจะจัดก็ไม่อาจจะมีแล้วล่ะ3ดาวอะ มี พูดปุ๊บสมพรปากเลยทีเดียวนะ <laughs> เจ็บหนักจัดๆเลย step 2ผัดกันออกนะ โอเค ผ่านไปได้ อย่างรวดเร็วนะ กับ step 2ไม่ได้อะไรเลยนะ มี3ดาวมา4ตัวนะ ที่เหลือก็เกลือล้วนเลย step ที่3นะ มา เราจะเดิมพันกันที่ step นี้นะ มาออกไปหน้านี้นะขอชมหน้าน้องน่อนหน่อยนะ ขอน้องน่อนนะ ขอน้องน่อน ขอน้องน่อนนะ ไปครับ แหม เราขัดดวงไปการจิ้มรัวๆ <laughs> พยายามปลอบใจตัวเองอยู่
お待たせいたしました。
ขอเถอะนะ
何回目ご利用でしょうか。
ชินอนเนี่ยขอเถอะ มาหน่อย นะชินอน
かしこまりました。
ไม้ ชื่นใจหน่อย
System call。Generate aerial element。
<coughs>
First element。
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ เฮ้ย เฮ้ย ขอเถอะ ชินอน อย่า3ดาว ชินอน ชินอน ชินอนเถอะนะ นี่หรือเปล่าเนี่ย ที่เป็นตอนเย็นเนี่ย อย่ามาหักหลังผมนะ ขอร้อง ขอร้อง โอ้โห อย่าหักหลังผมเลยนะ ชินอน ชินอนบ้างเถอะ ขอชินอนตัวหนึ่ง โอ้โห รอบนี้นี่ น่าเสียดายกว่ารอบที่สเต็ป2อย่างนั้นเนี่ย บึ้มให้หลอกกันนั่นเนี่ย บึ้มหลอกชัดๆเลย โห ไม่ได้แน่ๆ <laughs> เป็นไอ้โตะนะ ไร้ธาตุ หลุดเลทมา น่าเจ็บใจนะ แต่ก็โอเค มันก็ได้หินมา มันก็ชื่นใจอยู่หรอกนะ แต่ก็อยากได้ชินอนมากกว่าเนาะ เป็นใครก็ต้องโลภมากกว่านะ โอเค 3 สเต็ปก็ได้มา2ตัวนะ ก็ถือว่าไม่เกลือนะเนี่ย ได้ตัวซ้ำมาจากนั้นก็เอาไปปลดได้ ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจสำหรับผมไปแล้วกัน แล้วก็ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าเท่าทุนแหละนะ เหมาะแล้วสำหรับการที่ดองเพชรมามันก็คุ้มราคาแล้วล่ะฮะ ถึงจะยังไม่ได้น้องนอนก็เถอะ เดี๋ยวผมก็จะลองไปหาเพชรดูแล้วก็มากดใหม่นะใน step ที่ 4 เผื่อได้ step 5 ด้วยนะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ของผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กับช่องผม Sky Archer Studio ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ ที่เกี่ยวกับเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปปั่นอีเวนต์ก่อน แล้วก็ไปปั้นตัวใหม่ก่อนที่ไม่ใช่ชินอน เจ็บใจไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีครับผม แล้วก็ฝันดีนะครับทุกคน อย่านอนดึกนะ บ๊ายบาย